นายกรัฐมนตรีประกาศยกระดับการจัดการสาธารณภัยร้ายแรงอย่างยิ่งระดับ 4 ในพื้นที่จังหวัดสงขลา สั่งเร่งบูรณาการสรรพกำลังทุกภาคส่วนเข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเป็นเอกภาพ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประกาศยกระดับการจัดการสาธารณภัยร้ายแรงอย่างยิ่งระดับ 4 ตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พุทธศักราช 2550 โดยกำหนดพื้นที่จังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่เกิดสาธารณภัยร้ายแรงอย่างยิ่ง พร้อมเร่งบูรณาการทุกกลไกช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยสั่งการให้จัดตั้งกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติขึ้น ณ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นศูนย์กลางในการอำนวยการและรับผิดชอบ บังคับบัญชา อำนวยการ วินิจฉัย สั่งการ ควบคุม และประสานความร่วมมือในพื้นที่ประสบภัย ซึ่งจะประกอบกำลังร่วมกับหน่วยงานตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 ถึง 2570 เข้าสนับสนุนการปฏิบัติงานในภาวะฉุกเฉินอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนจิตอาสา เพื่อเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในด้านต่างๆ ให้เกิดประสิทธิภาพ และมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้การแก้ไขปัญหาอุทกภัยในจังหวัดสงขลา สามารถยุติได้อย่างรวดเร็ว และประชาชนชาวจังหวัดสงขลาจะได้กลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว